เมื่อสายน้ำหลากท่วมบ้านเรือน เมื่อความเดือดร้อนเข้าปกคลุมพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี นี่คือช่วงเวลาที่ประชาชนต้องการพลังที่พร้อมเข้าถึงทันที และทุกครั้งที่เกิดวิกฤต กองทัพไทยและหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ยังคงยืนหยัดบนคำมั่นสัญญาเดียวกัน ไม่ทอดทิ้งประชาชน พลเอก กิตติพงศ์ ชื่นใจชน รองเสนาธิการทหาร และพลเอก ศราวุธ จันทร์พุ่ม ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ตำบลอินทร์บุรี อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีด้วยตนเอง เพื่อรับฟังสถานการณ์จริงจากประชาชนในพื้นที่ สิ่งที่ท่านมอบให้ไม่ใช่เพียงถุงยังชีพ แต่คือกำลังใจและความมั่นใจ ว่ากองทัพไทยและหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จะไม่ปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องเผชิญความยากลำบากเพียงลำพัง กำลังพลทุกนายเดินหน้าปฏิบัติภารกิจอย่างไม่ลดละ ลุยน้ำ เคลื่อนกำลัง บุกเข้าสู่พื้นที่ที่เข้าถึงยาก ทุกบ้านที่เดือดร้อน ทุกครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือ คือเป้าหมายที่ต้องเข้าถึงให้ได้ การลงพื้นที่ของทั้งสองท่าน คือการยืนยันว่า ทหารพัฒนาไม่ได้เพียงแค่ส่งกำลัง แต่ส่งหัวใจลงไปด้วย รับฟังปัญหา ประเมินสถานการณ์ และขับเคลื่อนการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ด้วยความพร้อมของยุทโธปกรณ์ ความเชี่ยวชาญของกำลังพล และความมุ่งมั่นที่จะยืนเคียงข้างประชาชน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ยังคงทำงานตลอดเวลา เพื่อบรรเทาทุกข์ ฟื้นฟู และประคับประคองชุมชนให้ผ่านพ้นวิกฤต เพราะสำหรับทหารพัฒนา นี่ไม่ใช่แค่ภารกิจในหน้าที่ แต่คือพันธกิจต่อแผ่นดิน ที่จะไม่ให้ประชาชนคนไทยต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอเป็นพลังเคียงข้างประชาชน ในวันนี้และทุกวันที่ประเทศไทยเผชิญวิกฤต กองบัญชาการกองทัพไทย และหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จะขอเคียงข้างเพื่อดูแลประชาชน